สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู ข้าวเกรียบทอดระเบิดนะครับ วัตถุดิบมีดังต่อไปนี้นะครับ แผ่นเมี่ยงยวนนะครับหรือแผ่นปอเปี๊ยะยวนนะครับ น้ำมันพืช เกลือ ผงหม่าล่านะครับเพื่อไปโรยข้าวเกรียบนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูขนมกินเล่นนะครับไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับนำแผ่นเมี่ยงสำเร็จรูปนะครับมาตัดแบ่งครึ่งนะครับ แผ่นเมี่ยงนะครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแผ่นปอเปี๊ยะยวนนะครับ ก็ตัดแบ่งครึ่งนะครับ เพื่อจะนำไป ทอดนั่นเองนะครับ
ตัดเป็น4ส่วนนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับ รอน้ำมันร้อนจนเดือดนะครับแล้วก็ใส่แผ่นปอเปี๊ยะยวนลงไปทอดได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับนำแผ่นปอเปี๊ยะสำเร็จรูปลงไปทอดเลยครับทอดแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆจุ่มไปแล้วเอาขึ้นได้เลยครับ ครับเอาขึ้นได้เลยครับน้ำมันร้อนๆนะครับก็จะเป็นแผ่นข้าวเกรียบสวยงามมากเลยครับ แผ่นต่อไปครับ สวยงามครับ ลงไปประมาณ3วินาทีนะครับ ทอดได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ ข้าวเกรียบระเบิดนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแผ่นปอเปี๊ยะอย่างนี้ จะนำมา ทอดเป็นแผ่นข้าวเกรียบได้นะครับ
ทำกินเล่นทำขายก็ได้นะครับ ขึ้นเลยมันจะไหม้ ถ้าลงนานไปจะไหม้นะครับก็เอาขึ้นได้เลยนะครับลงปุ๊บขึ้นปั๊บลงปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับเพื่อนๆครับเอาไว้นานจะไหม้นะครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับเมนู ข้าวเกรียบระเบิดนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับว่าวิธีการกินกินยังไงครับ ก็เนี่ยครับแผ่นข้าวเกรียบ แล้วก็ โรยเกลือก็ได้เนี่ยโรยเกลือครับเพื่อนๆนี่กินแบบ เมนูคลาสสิกโรยเกลือเค็มๆนะครับ เพื่อนฟังเสียงครับ กรอบ สุดยอดครับ โรยหม่าล่าก็ได้ ผงหม่าล่านะครับเพื่อนๆโรยลงไปเลย เวลากิน นะครับ สุดยอดครับเมนูนี้ ข้าวเกรียบระเบิดนะครับ